อ่าสวัสดีครับ ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ ทั้งเรื่องเล่านะครับ ทั้งเรื่องของใหม่ อันนี้ผมก็รวมๆกันแล้วลงนะครับ เพราะพอดีเอ่อผมต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ ในระยะเวลาที่ประมาณนะครับ สิบสองถึงสิบสาม วันนะครับ ก็ก็อาจจะมีการเตรียมตัว แล้วก็เป็นช่วงกีฬานะครับ ช่วงกีฬาเขาเรียกว่ากีฬาประจำปีของเอ่อโรงเรียนที่ผมทำงานอยู่นะครับ ก็จะมีเรื่องที่ยุ่งๆหน่อยนะครับอ่ะครับ ผมเองก็ได้นะครับเอ่อเป็นสังขวานรนะครับ เศียรโล้นกับเศียรแหลมพิมพ์ใหญ่มานะครับอ่ะผมให้ดูก่อนละกันนะครับ เศียรโล้นกับเศียรแหลมพิมพ์ใหญ่ ต้นขวานี่ก็จะเป็นเศียรแหลมนะครับ อย่างชัดเจนตามเอ่อรูปลักษณ์ที่เห็นนะครับ ชัดเจน แล้วก็องค์นี้ก็จะได้ความเดิมนะครับ ได้ความเดิม ได้ความเก่าของเขานะครับ นะครับ อันนี้ก็มาแบบดำๆแบบนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยได้มาจากเอ่อลุงเขมรเลย เพราะว่าคนที่มาขายผมตอนนั้นน่ะนะครับ เอ่อเขาก็ไปทางเขมรแล้วฮะ แล้วก็ได้เป็นเอ่อเศียรโล้นนิ้วกระดก แล้วก็พิมพ์นี้มาอีกองค์หนึ่ง ได้จากลุงที่เขมรเลยนะครับ ได้มาคู่กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผิวที่ถือว่าเดิมมากๆนะครับ ผิวเดิมมากๆ มีผิวพวกคราบเขม่าดำๆเนี่ยนะฮะ ก็ ก็ยังปกคลุมผิวอยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้เองก็ยัง ยังอาจจะหล่อไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเอ่อพวกเส้นเนื้อเกินตรงใบหน้าเส้นแตกในบล็อก ในบล็อกหุ่นเทียนนะครับ แต่ว่าก็เอ่อดูจากบริบทการ การขยับหุ่นเทียนตรงนี้ก็จะเห็นว่า เห็นไหมฮะ บล็อกขยื่นนะฮะ เหมือนบล็อกประกบเป็นหุ่นเทียน แต่ว่าเขาก็มีการขยับบล็อกขยับนะครับ ก็อาจจะมีการหล่อนะครับ หล่อมาแล้ว เอ่อ ด้วย ด้วย ด้วยอะไรก็แล้วแต่ผมเองก็ไม่แน่ใจหรอกนะฮะ แต่ว่ามั่นใจว่าทำให้บล็อกมันขยื่นนะ พอขยื่นปั๊บ ตรงนี้น่าจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าหุ่นเทียนมีรอยร้าวนะฮะ พอมีรอยร้าวนี่ก็เป็นเนื้อเกินขึ้นมานะครับ แต่ตามผิว ตามผิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ดิน ให้ดูดินนะครับ ก็เป็นดินแกบนะครับ ในช่วงรัตนโกสินทร์นะครับ อยู่ในยุคนั้นแหละฮะ ดินแกบ ดินแกบนะครับ พระง่างไม่มีเกิน สองร้อยห้าสิบ ปีนะ นะครับ หรือว่าผมว่าอย่างมากอ่ะ สองร้อย ปี หรือ สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงในยุคปลายรัตนโกสินทร์น่ะ ถ้ายุคปลายเนี่ยผมว่าก็ร้อยกว่าปีเองนะครับ ใครบอกว่า สามสี่ร้อย ปีก็ต้องพิจารณาดูแหละฮะ ต้องให้เขาศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับการสร้างโลหะ เทโลหะนะฮะ อ่า เอานี้ก็จะเป็นองค์ เอ่อ เศียรแหลมนะครับ สังขวานรนะครับ โดยส่วนใหญ่บางคนก็ อ้อ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าองค์นี้มีตะปูหรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวส่องให้ดูก่อนนะ อืม ไม่มีนะ เอาผมก็นึกว่ามีตะปู สักครู่นะฮะ อืม น่าจะมีตะปูนะฮะ แต่ว่าเหมือนว่าหัวมันหลุดไปแล้ว นะครับ หัวตะปูนี่หลุดไปแล้วฮะ เนี่ยฮะ นะฮะ ลองลอง อ่า น่าจะเป็นนั่นนะฮะ หัวตะปูหลุดไปแล้วฮะ โดยส่วนใหญ่จะมีเขาเรียกว่าตะปูที่ตอกยึดเทียน อ่า ต่อ เอ้ย ไม่ใช่ตอกยึดเทียน ตอกยึดดินนะครับ เอ่อ ซึ่งพระบูชาหลายๆรูปแบบก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นเป็นพระงั่งนะครับ ก็จะมีตะปูเนี่ยตอกพวกยึดดินนะครับ ไม่ให้ดินหล่น ไม่ให้ดินร่วงนะครับ เขาก็จะมีตอกมานะครับ แต่โดยสายพระงั่งเราก็เรียกว่าเป็น เอ่อ เป็น เป็นตะปูโบราณ เป็นตะปูสังขวานร นะครับ โดยพิมพ์นี้เรามักจะพบนะครับ แล้วก็มีทั้งตอกและไม่ตอกนะฮะ บอกก่อน อ่า และอีกองค์นึงเป็นเศียรโล้นนะฮะ อ่า เศียรโล้นองค์นี้ถือว่าผิวเดิมมากนะครับ ผิวเดิมและผิวขึ้นมันมากนะครับ โอ้โห สวย องค์นี้เป็นองค์ที่ดูง่ายมากนะ ผมต้องบอกก่อนเป็นองค์ที่ดูง่ายมากๆนะครับ ถ่ายภาพถ่ายหน้าถ่ายหลังมาก็ไม่จำเป็นต้องดูดินนะ นะครับ ถ้าหน้าหลังมันแท้เนี่ยนะครับ ดินแทบไม่ต้องดูเลยฮะ ดินจะอุดอะไรมาผมตัวส่วนตัวผมนะ จะเฉยมาก เพราะว่าในคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขาชอบอุดมวลสาร นะครับ อุดมวลสารใส่ใต้ฐานพระนะครับ แล้วก็ เอ่อ หรือไม่ว่าก็จะเป็น เอ่อ การเก็บรักษาดิน ดินไทยที่ เอ่อ ใช้เทียนหล่นนะครับ ใช้เทียนขูดแล้วก็หล่นนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของคนใน เขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน ณ บริบทตรงนั้นนะครับ ก็มีสิ่งใดก็ ก็ใช้ตามนั้นนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าพอพระงั่งเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพวก ชาวชนบทซะส่วนใหญ่ภูมิปัญญาในรูปรูปแบบต่างๆเนี่ยก็ ก็จะมีหลายรูปแบบออกไป นะครับ ตรงนี้ก็จะมีผิว เอ่อ เขาเรียกว่าผิวน้ำตาลนะครับ น้ำตาลอมเหลือง นะครับ เป็นผิวน้ำตาลนะครับ หรือเขาเรียกว่า เอ่อ สนิมมะขามนะครับ แต่ผมมองว่าเป็นผิวที่เดิมๆนะครับ ผิวผิวเดิมๆ แล้วก็ เอ่อ มีพวก อ่า คราบ เขาเรียกว่าคราบเขม่าดินบล็อกเนี่ยฮะ ก็ตามซอกนะครับ ก็ดูง่ายนะครับ ถือว่าดูง่ายอยู่ นะครับ <coughs> อ่า นี่ครับ อ่า อีกองค์ก็จะเป็น เอ่อ อ่า เอาง่างก่อนนะฮะ อ่า ก็เป็นองค์นี้ องค์นี้เหมือนครั้งที่แล้วผมทำคลิปนะ แล้วก็รู้สึกว่าเผลอไปลบมั้ง นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามัน มัน มันเด้งหายไปได้ไงนะฮะ นะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอก เอ่อ ตอนนี้ตอนได้มาตอนแรกเนี่ยนะครับ ก็เขาจะถักเชือก ถักเชือกลงกาว เนี่ย ลงกาว นะครับ ไอ้ผิวเปิดๆเนี่ย ไอ้ผิวเปิดๆเนี่ย นั่นคือตอนที่ผมเขาเรียกว่าไฟลน แล้วก็เอาเชือก เชือกออกนะครับ อันนี้เขาใช้เหล็กนะครับ เหล็กมาทับตรงนี้ แล้วเขา เอ่อ หยอดกาวเป็นห่วง เนี่ย หยอดกาวมานะครับ องค์นี้ชอบที่ว่าเขาแต่งมา อันนี้เป็นแต่งเก่ามานะฮะ แต่งเก่ามา ดู นะฮะ ชัดไหมฮะ นี่ ยังเห็นค่าเบ้าตามซอกอยู่เลยนะฮะ แต่งมานะครับเป็นรูปแบบแต่งเก่ามานะฮะ ตาแดงเดิมนะฮะตาแดงเดิม เป็นพลอยเห็นไหมฮะ เป็นพลอย ปากก็แต่งนะหูอ่ะหูหูเห็นป่ะฮะอันนี้หูนี่เอ่อมีแต่งซ้อขึ้นมาเนี่ยนะครับดูค่าเบ้าตามซอกยังอยู่เลยนะฮะตรงปากก็แต่งนะฮะ นะฮะ เนี่ยโหตอนนี้ดูง่ายไปใหญ่เลยฮะค่าปงค่าเบ้าตามซอกนี่ถือดูง่ายตามพระหล่อเลยนะ อ่าอันนี้มีตอกขีดสามขีดด้วยผมก็เองก็ไม่รู้ว่าจะตอกอะไรทำไม นะครับอ่า ตรงขาก็จะมีตอกสามขีดเหมือนกันอ่าตรงขา อ่าด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะฮะ อันนี้ฮะ อืม มีการแต่งเซาะนะฮะแต่งเก่ามา องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อทองแดงเถื่อน นะครับ หรือว่าเหลืองอมแดงนะฮะก็จะแก่แก่ทองแดงองค์นี้ก็เป็นแก่ทองแดงหน่อย นะครับ แต่เอ่อหล่อมาข้างบนเนี่ยเสียงคุดนะฮะเสียงคุดผมไม่แน่ใจเป็นพิมพ์ เอ่อเป็นพิมพ์เสาอากาศหรือเปล่าหรือว่าเป็น เป็นคือเป็นพิมพ์เลยนะเป็นพิมพ์ขด เอ่อ เกตบิดอะนะฮะผมไม่แน่ใจเป็นพิมพ์ไหนนะแต่ว่า ก็ถือว่าดูง่ายอยู่พิมพ์นี้ถือว่าดูง่ายนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมไปเรื่อยก่อนนะ นะครับงานก็จะมีสามองค์ที่ได้มาใหม่ในช่วงนี้นะในช่วงนี้เพราะว่า ผมเองก็เอ่อซื้ออย่างอื่นมาเหมือนกันเพราะว่ากะว่าหาพวกเครื่องรางหาพวกเครื่องรางไปต่างจังหวัด หาพวกเครื่องรางพวกอะไรไปต่างจังหวัดพกไปต่างจังหวัดหน่อยนะครับไปถึงสิบกว่าวัน อ่า อ่าองค์นี้ เดี๋ยวก่อนอ่า อ่าองค์นี้ องค์นี้เป็นอินคู่นะครับอินคู่นะครับล้านนานะครับเป็นอินศิลปะล้านนา นะครับเป็นเนื้อสำริดนะฮะเนื้อสำริดเงินนะครับ เอ่อกับดำแล้วเนื้อสำริดกับดำแล้วมาดู อ่านี่ฮะ เห็นไหมฮะ ดูผิวการหล่อนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะครับผิวการหล่อก็จะเป็นรูปแบบเทหล่อนะฮะ ไม่ เป็นผิวแบบขรุขระหน่อยนะครับ นี่ฮะ อืม อ่านี่ฮะนี่มันมีพวกคราบเบ้าตามซอกอ่านี่เห็นไหมฮะ นี่ อืม นี่ฮะเนื้อสำริดเงินนะฮะอืม เป็นพิมพ์ที่ผมบอกก่อนว่าเจอบ่อยนะ เป็นพิมพ์ที่เหมือนถอดมาเยอะนะฮะ แต่ว่าเนื้อไม่ได้แบบนี้นะ เนี่ย เนื้อส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยใช่แบบนี้เท่าไหร่ นะฮะ อันเนี้ยครับเบาตามซอกตามอะไร นะครับ อันนี้จะมี แหม ผมก็อยากให้เห็นนี่นะ ตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้พลายเงินนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จะมีพลายเงินขึ้นนะ ผมเองตรง ตรงนี้ก็ส่องลำบากสักครู่นะฮะ สักครู่ อืม สวยเลย ผมแหม ผมอยากให้เห็นแบบสอง อาจจะโดนแสงที่แทงลงมานะฮะ แล้วก็อาจจะทำมองให้เห็นพายเงินยากหน่อย แต่ว่าพวกเนื้อโลหะเนี่ยนะครับ ก็มันทำให้เห็นถึงการหล่อโบราณอยู่แล้ว ใครเล่นหล่อโบราณเนี่ยก็จะรู้เลย เนื้ออย่างเงี้ยฮะ ก็จะเป็นรูปแบบหล่อโบราณเลย นะครับ อืม ดูตะไบ ดูตะไบ นี่ เห็นไหมฮะ อืม นี่ตะไบเก่านะฮะ ตะไบเก่า ส่วนใหญ่ใช้เครื่อง ส่วนใหญ่ถ้าสมมติเป็นของใหม่นะฮะ ก็จะเป็นตะไบใหม่มานะครับ ความถี่ของตะไบนะครับ เบอร์ตะไบก็ต้องจำให้ได้นะครับ ความถี่ของของใหม่ตะไบใหม่ มันก็จะเป็นถี่ๆนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ห่าง ไม่มีความหนักระหว่าง ระหว่างช่อง ระหว่างช่องตะไบเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็นอิน อินคู่ล้านนานะครับ ที่ผม อันนี้ อันนี้ผมก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับ ซื้อมาเก็บไว้ก่อน นะครับ ไม่ค่อยได้เจอ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น อ่ะ อันนี้เป็นเมฆพัดมั้งฮะ อันนี้ผมไปซื้อมา ผมไปได้มานะ ได้จากพี่เขามา ชาวบ้านนี่แหละฮะ ไปซื้อเขามานะครับ อันนี้เขาเป็นแบบถักเชือก แล้วก็มีตะกรุดเก่านะ อันนี้เป็นงานของ ของชาวบ้านนี่แหละฮะ ผมก็ไปขอซื้อเขา นะครับ ที่ผมชอบเนี่ย มันก็จะมีแบบ มีจานเก่าดูเนี่ย จาน นะฮะ ท้อแตก ท้อ นี่ จานนี้เขาเรียกจานอะไรผมจำไม่ได้นะ แต่จานนี้จานเก่าเลยนะฮะ นี่จานเก่า เนี่ยจานเก่าเลยนะฮะ อืม เป็นเมฆพัดนะ เนื้อเมฆพัด อ่า นี่จานเก่าใช่ไหมฮะ อ่า อ่า โอเคฮะ อาจจะส่องยากหน่อย เพราะมันสะท้อนกับแสงนะฮะ เนี่ยเป็นเนื้อเมฆพัด พวกเครื่องราง พวกเมฆพัดนี่ก็จะเป็นเด่นเรื่องแคล้วคลาดนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่อง เอ่อ หนุนดวงชะตานะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เขาคิดอย่างนั้น เขาพูดอย่างนั้นนะนะ ผมเองก็ซื้อมาติดตัวไว้นะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นธาตุ เอ่อ เล่นแร่ปลาธาตุนะครับ เล่นแร่ปลาธาตุ แล้วก็ แล้วก็ได้เป็น เอ่อ เมฆพัดแบบเก่าๆแบบนี้เนี่ยนะครับ มีอายุแบบนี้เนี่ย ผมว่า เอ่อ ถ้าเป็นของ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของ เอ่อ เกจิท่านใดนะ แต่ก็ถือว่า ได้ได้ของดีแล้วกันนะครับได้ของดีได้ของเก่ามามาใช้ติดตัว นะครับอ่ะอันนึงก็จะเป็นนี่อันนี้ผม ผมไม่ได้แกะนะเพราะว่าอันนี้ผมล็อกเอาไว้เพราะว่ากะติดตัวไว้อันนี้เป็นเครื่องรางนะครับเครื่องรางของนายพรานเก่า นะครับบอกก่อน นะครับถ้าสมมติใครใครตาม Facebook ผมเนี่ยนะครับ Facebook ผมก็ วิกร MonMhaKhanเข้าไปดูได้นะครับผมโชว์อยู่นะครับผมโชว์ตรงนี้อยู่แล้วก็แกะแกะออกมาถ่ายให้เห็น นะครับไม่ใช่กระดูกเสือไม่ใช่กระดูกสอนะผมบอกก่อนไม่ใช่ไม่ใช่เสือนะครับไม่ใช่กระดูกสอ นะครับแต่เป็นขออ่าเป็นขอฝนมา ต้องบอกก่อนว่าเป็นขอฝน นะครับก็ในสมัยก่อนน่าจะมีการใช้ขอเนี่ยนะครับ ใช้ขอเนี่ยนะครับก็มาฝนเป็นยา นะครับมามาฝนเป็นยารักษาโรคนะครับอันนี้ก็ได้ของเก่าแล้วได้ของดี นะครับตอนแรกเขาเจ้าของเนี่ยคิดว่าเป็นเอ่อเป็นเป็นกระดูก ไอตอนแรกผมมองอะนะครับก็คิดว่าอ่ะอาจจะเป็นกระดูกก็ได้แต่ว่า ไอเราก็มองแบบถักอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเก่าเป็นร้อยปี นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้อ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู นะครับอันเนี้ยคุณจะเห็นก้อนดินเห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ยเป็นก้อนดินมันเหมือนฝังเอาไว้นะมันเหมือนฝังเอาไว้มันเหมือนอยู่ในดิน นะครับอันนี้เป็นก้อนดินนะ ตอนนี้ก็ถือว่าโดนปัดโดนเช็ดไปเยอะนะครับแต่ตอนนี้ออกมาเนี่ยนะครับตรงตรงข้างในใบเขาอะตรงข้างในตรงตรงเนี้ยก็จะมีก้อนดินเกาะอยู่ ก็คาดว่าน่าถูกฝังไว้นะครับพวกบางอย่างที่เจ้าของเนี่ยเขาปัดไม่ได้เนี่ยนะครับเขาปัดไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยก็จะเกาะตามซอกตามอะไร พวกเศษดินเนี่ยครับเศษดินเศษกรวดเนี่ยครับ เห็นไหมฮะเศษดินเศษกรวดเนี่ยนะครับ อ่า อันนี้สมมติว่าใครอยากไปดูภาพเต็มๆก็เข้าดู Facebook ผมได้นะผมถอดมาโชว์ นะครับผมเอาเอ่อแกะออกมาโชว์อันนี้ผมล็อกไว้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปต่างจังหวัดด้วยเป็นเครื่องรางติดตัว นะเครื่องรางติดตัวเพราะว่าตอนแรกเนี่ยลืมเล่าว่าตอนแรกเนี่ย ที่ผม บอกว่ามันเป็นกระดูกใช่ไหมนะครับกระดูกก็ เจ้าของเดิมเขาว่าอย่างนั้นนะแต่พอแกะแล้วมาส่องแล้วมาเทียบกับเนื้อเนี่ยนะครับก็ส่งไปให้พรรคพวกดูกันว่า ผมว่าไม่ใช่กระดูกนะครับเพราะผมมองว่ามันไม่ใช่กระดูกนะครับแต่ว่ามันเป็นขอนี่แหละ ขอนี่แหละแต่ว่าเป็นขออะไรนะครับก็ก็ส่งไปทั้งหมด สามสี่ คน นะครับก็บอกเหมือนกันหมดเลยนะครับขอสอ นะครับก็เป็นขอสอไป นะครับก็แต่ว่ามีการฝนนะครับเนื่องจากน่าจะมีการใช้ไปในบทยาทำยา นะครับก็เป็นของเก่าถือว่าเป็นของเก่า นะครับตอนได้มาเนี่ยฮะ ฝนเนี่ยตกหนักมากนะครับฝนตกหนักมากอันนี้ก็ <laughs> ไม่รู้จะเกี่ยวกับฤดูกาลหรือเปล่าความเชื่อส่วนตัวเนี้ย นะครับอาจจะเป็นจังหวะแต่เขาได้มาปั๊บถึงมือปั๊บ นะครับแล้วฝนอยู่ๆตกตุ้มหนักขึ้นมาก็เออ อ่า จังหวะพอดีนะครับ จังหวะซิทคอมพอดี ดูขลังไปเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างนะครับ ที่ผมจะติดตัวไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ผม อันนี้ผมก็ซื้อ ซื้อเข้ามา อันนี้ผมซื้อเข้ามา คือผมเองเป็น เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้ากากแดงของ ของใครนะ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ไม่รู้เกจินะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกจิท่านใดนะ นะครับ ไม่รู้ว่าเกจิท่านใดนะครับ แต่ว่าผมชอบที่เขาเพ้นสีเก่ามา เพ้นสีเก่ามา ผ่านบุญ อ่า ผ่านบุญนี่ ดูเขาเพ้นสีมา แต่เพ้นสีเก่ามีอายุดีฮะ ผมก็เลยซื้อ ซื้อมา นะครับ ซื้อมา เนี่ยเนื้อโลหะข้างในก็ดูมีอายุแหละนะฮะ นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นอุดนี่นะ จะเป็นอุดผงเหมือนผงครั่งนะฮะ เหมือนผงครั่งสีดำๆนะครับ อุดตะกรุดแล้วก็ฝังพลอยนะฮะ อาจจะไม่เก่าแล้วฮะนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้แกะให้ดูนะ เพราะว่าผมจับยัดเข้าไปล็อกเข้าไปนะครับ เพราะผมว่าจะพกติดตัวหน่อยนะครับ ก็ประมาณว่าไม่ให้หลุดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ เอ่อ มันก็เปรียบกับภูมิปัญญาของผม <laughs> นะครับ ก็เหมือนชาวบ้านนะครับ ถ้าสมมติเปรียบกันเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะเป็น พระงั่งเองก็ดีนะครับ ในบริบทนั้นนะครับ มีอะไรที่สามารถทำให้บูชาได้ก็ทำ เหมือนผมตอนนี้นะครับ ทำอะไรที่สามารถทำให้เราแบบพกติดตัวได้ ก็เป็นภูมิปัญญาเหมือนภูมิปัญญาในละ แต่ละบริบทของแต่ละคนไป ของผมก็เอามาใส่แล้วลนไฟเห็นไหมฮะ ลนไฟแล้วล็อกเข้าไปนะฮะ ล็อกเอาไว้แล้วก็เอา cable tie มามัดไว้ตรงคอ คอห่วงไม่ให้มันหลุดเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือภูมิปัญญาผมนะครับ เราเองก็ไม่อยากเสียเวลาไปเลี่ยมนะครับ ก็เอาอะไรที่มันง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าไปเลี่ยมเนี่ยมันจะโดนน้ำยาโดนกาว แล้วแบบจะเสียนะครับ ผมก็เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็มีตลับเล็กๆก็ใส่ยัดเข้าไป อันนี้ครับ ก็แบบเดียวกัน บริบทเดียวกันครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีการใช้และบูชาแตกต่างกัน เหมือนพระงั่งนะครับ ก็มีหลายๆแบบนะครับ ว่าคุณจะได้มาแบบไหนถักลวดนะครับ หรือว่ามีการเอาเขาเรียกว่าซิลิโคนเกาะขอบมาก็มีนะครับ หรือว่าผูกหรือถักเอวมานะครับ ร้อยเข้าเอวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ก็แล้วแต่คนสะดวกในการใช้นะครับ ก็อ่ะอีกองค์หนึ่งองค์ท้ายนะ อันอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสายกรุงเทพมั้งนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นสายกรุงเทพนะครับ เอ่อ วัด วัดกลางนานะครับ เสด็จพ่อ ขออภัยนะครับ เอ่อ เสด็จพ่อสิงหเดช นี่ เสด็จพ่อสิงหเดช นี่ครับ นะครับ หลวงเตี่ยเป็นคนสร้างอ่าหลวงเตี่ยเป็นคนสร้าง นะครับเป็นอีกองค์นะครับที่ถือว่า หายาก นะครับองค์หนึ่งที่หายาก นะครับอ่า ในประวัติเนี่ยผมเองไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะที่เคยอ่านมาก็จะเป็นเหมือนว่า เอ่อหลวงเตี่ยเนี่ยนับถือเอ่อเสด็จพ่อสิงหเดชมากนะครับน่าจะเป็นนักรบโบราณ นะครับนักรบโบราณ นะครับก็ จะเป็นคนที่ถือสัจจะนะใครไปขออะไรเนี่ยนะครับก็ เอ่อส่วนใหญ่จะขอพรจะดีกว่านะครับหรือว่าเอาเอาเอาเหล้าขาวไปไหว้ท่านก็ได้นะครับเพราะว่าในรูปแบบรูปลักษณ์เนี่ยก็ถือขวดเหล้า นะครับ นะครับเราก็จะให้โชคเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อหอยสังนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นองค์หนึ่งที่ถือว่า เอ่อ ศักดิ์สิทธิ์นะครับในในวัดวัดกลางนานะครับวัดกลางนา นะครับ และเป็นองค์หนึ่งที่ถือว่าหายาก นะครับนานๆผมจะเจอมาทีหนึ่ง นะครับองค์นี้ก็ไม่ได้ขายองค์นี้ก็ เอ่อสายตรงก็ อืม ข้อความมาเยอะนะครับเยอะแล้วก็มีตัวเลขมาให้ผมก็ ค่อนข้างสวยนะครับแต่ก็ยังยังไม่ได้ขายอะไร นะครับกะว่าขอขอเก็บไว้ก่อน นะครับเพราะว่าเอ่อกลัวแล้วบางบางอย่างเราขายไปเนี่ยนะครับ ไม่รู้กี่ปีจะเจอ นะครับแต่ว่าแบบนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีของปลอมออกมานะ ของปลอมมีนะครับไม่ใช่ไม่มี นะครับของแท้เอ่อเป็นการหล่อโบราณ นะครับดูให้เนื้อให้หล่อนะครับมีความเก่ามีมีเอ่อรมดำนะครับเป็นเนื้อทองแดง นะครับเป็นเนื้อเอ่อทองผสมออกแดงแล้วกัน นะครับแล้วก็รมดำอันนี้ผิวหิ้งนะอันนี้คือผิวหิ้งนะครับเนี่ยนี่คือผิวหิ้งนี่อยู่บนหิ้งเข้ามานะฮะ นะครับนี่คืออยู่บนหิ้งเข้ามาเลย นะครับอันนี้ผิวเปิดไหมเอาทองแดงเลยเห็นไหมฮะ อ่า โอเคครับ ใครมีก็ ถือว่าโชคดีนะครับเก็บไว้ฮะเก็บไว้ อ่า นี่ครับก็มีเท่านี้นะครับที่ที่ผมเนี่ยก็ ก็อ่าเขาเรียกว่าเราก็นักสะสมนะครับผมเองก็นำมาโชว์ว่าเราเองก็ เอ่อเก็บเห็นอะไรที่มันขลังแล้วเก็บไปเรื่อยนะฮะ นะครับเพราะผมเชื่อว่านักสะสมเหมือนกันเนี่ยเหมือนผมเนี่ย ท่านเองก็เก็บเก็บหมดแหละพวกเครื่องราง นะครับถ้าท่านเก็บพวกพระงั่งเนี่ย ก็แสดงว่าท่านเองก็เล่นเครื่องรางด้วยนะครับเครื่องรางตะกรุดนะครับอินเปรอนะครับหุ่นพยนต์อะไรอย่างเงี้ย นะครับพวกเครื่องรางทนสิทธิ์แร่กายสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมก็เก็บ นะครับก็เก็บไปเรื่อย ก็จะแจ้งว่านะครับช่วงระหว่างวันวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองเนี่ยนะครับผมเองก็ยังอยู่ต่างจังหวัด นะครับถ้าสมมุติว่ามีการ ซื้อขายกันนะครับมีการซื้อขายมีการแบ่งปันกัน ก็ต้องบอกผ่านทางทาง YouTube เลยว่า ผมก็อาจจะจัดส่งอีกทีคือวันที่สิบสี่เลยนะครับสิบสี่พฤศจิกายนสิบสี่พฤศจิกายน นะครับ ส่วนร้าน Shopee ก็อาจจะขอปิดก่อนนะครับปิดปิด จนถึงวันที่สิบสองหรือสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าน่าจะช่วงวันที่สิบ น่าจะวันที่เอ่อที่เก้ามั้งครับเพราะว่าการปิดร้านพักร้อนเนี่ยนะครับจะใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม วันจะถึงเปิดร้าน Shopee ได้ ผมก็อาจจะเปิด แบ่งแบ่งแบ่งสององค์นี้นะครับในร้าน Shopee ก่อน นะครับแต่ถ้าสมมติว่าทักมาทางเฟซเนี่ยก็ก็ได้ครับแต่ว่าต้องรอสุดท้ายเองก็ต้องรอวันที่สิบสี่ แต่แต่การที่เราเราเราซื้อหรือเราเช่าผ่าน Shopee เนี่ยมันดีอย่างเพราะว่ามันสามารถผ่อนได้ผ่อนในระบบของของ Shopee เขาได้หรือว่าคุณมีบัตรเครดิตก็สามารถรูดผ่านบัตรเครดิตได้อันนั้นคือความสะดวกสบายนะครับแล้วก็มันก็จะไม่ไม่ไม่หนัก ไม่เป็นภาระของการของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นะครับ อันนี้ผมก็เอ่อเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือน <laughs> มันก็ต้องเข้าใจมันต้องใช้วิธีนี้แหละถ้าสมมติรูดได้ก็รูด นะครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็มีมีทักข้อความเฟซ มาหามาคุยกันนะครับว่า ไม่เห็นลงลงคลิปบ้างหรือว่ามีได้พระงั่งอะไรใหม่ๆไหมหรือเครื่องรางใหม่ๆไหมนะครับตัวผมเองก็ ก็ซื้อซื้อในจังหวะที่ทุนมี นะครับจังหวะไหนที่เราเจอเจอที่สิ่งที่เราชอบเนี่ย นะครับเราก็ซื้อ นะครับเพราะว่าเราเองไม่ได้กะว่าซื้อมาขาย นะครับเราเองต้องมองว่าเราเองก็ต้องซื้อมาเก็บด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยของทุกอย่างที่เราซื้อมาเนี่ยเราต้องชอบแล้วมันก็ต้องดูง่าย นะครับไม่ว่าขายได้ไม่ได้อย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดนะครับมันก็ ของแท้ นะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไปซื้ออะไรนะทุกคนรู้จักไหมฮะ พระพิราบ พระพิราบอาจารย์อึ่งวัดเชิงหวายปีห้าหนึ่ง ผมก็เริ่มไปซื้อเก็บมาใช้บ้างนะครับเห็นเขาว่า ห้อยพระพิราบเนี่ยจะดี นะครับตอนนี้ผมก็ไปลงทุนซื้อมารู้สึกว่าโดนไปเต็มๆเลย เกือบ สองพัน สองพัน แหละถ้าตีกลมๆคืออีกนิดเดียวอ่ะอีกร้อยหนึ่งอ่ะ สองพัน แล้วนะครับ ผมเองเห็นเขาว่าราคาจะขึ้น นะครับแล้วอีกอย่างเราเองก็ ไม่เคยบูชาพระพิราบแล้วก็เป็นพระพิราบอาจารย์อื่นปีห้าหนึ่งเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่ารูปลักษณ์ที่สวยงามองค์แบบใหญ่ๆถ้าใครที่ชอบองค์ใหญ่ๆเนี่ย ล่ำๆเนี่ย ผมว่ามันผมว่าสวย นะครับดูดูดูมีความขลังมีมนต์ขลังดีผมก็เลยซื้อมา ยอมซื้อแพงหน่อยนะครับได้ของแท้เพราะว่ามีของปลอมนี่ นะครับมีของปลอมอาจารย์อื่นมีของปลอมนี่ก็ ก็ ผมก็ต้องซื้อฮะเอาของแท้ไว้ก่อนนะครับเอาของแท้เอาของอะไรไว้ก่อน นะครับมันก็สบายใจโดนหนักหน่อย นะครับแรงหน่อยแต่แท้มันโอเค นะครับยังสบายใจกว่านะครับมันจบไง นะครับใจจบแท้แรงหน่อยจบนะฮะอ่าโอเคครับก็ อ่าสำหรับท่านที่ บูชาพระงั่ง ในรูปแบบเอ่อ อาจจะถวายพวก เอ่อพวกเลือดหรือเนื้อสด ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะ เอ่อ มันแรงนะฮะ มัน มันก็แรง แล้วก็มี มี มีพี่ท่านหนึ่งมาคุยกับผมเรื่องนี้แหละฮะ ผมก็เออกะจะเล่าแล้ว แต่ผมก็ พอ พอจับไปจับมาก็นึกขึ้นได้ว่า มีพี่ท่านหนึ่งเขา เอ่อ เขาไปบูชาพระงั่งโดยใช้เลือด นะครับ แล้วตอนนี้ คือชีวิตเขาอะ แย่เลยนะครับ ก็บอกก่อนว่าแย่ แล้วเขาก็ถามผมว่าควรแก้ยังไง ผมเองก็ <laughs> เอ่อ ต้องบอกแบบนี้ครับ ผมเองก็เป็นนักสะสมเหมือนกันนะครับ เราเองก็ ไม่ได้ ไม่ใช่เป็นเก่ง นะครับ ไม่ใช่เก่งหรือมีคาถาอะไร แต่ผมเองก็สามารถแนะแนวทางนะครับ ในส่วนที่ดีได้ นะครับ ผมก็แนะแนวทางเข้าไปว่าทำบุญ นะครับ ทำบุญแล้วก็ เอ่อ นำบุญเนี้ย นะครับ ไป ไป ไปยกให้ ยกให้พระงั่งทั้งหมด ทำสังฆทาน อย่าสังฆทานเวียน ให้ไปซื้อสังฆทานมาเองนะครับ แล้วก็ไปถวาย แล้วก็ยกบุญทั้งหมดให้ง่างเขา นะครับ แล้วก็ เอ่อ ไปให้พระสงฆ์ก็ได้รดน้ำมนต์หน่อยนะครับ หรือว่าเสก เสกน้ำล้างหน้านะครับ หรือหาน้ำมนต์เนี่ย นะครับ มา มาใส่ มาใส่ขันสวดมนต์ แล้วก็ เอ่อ มาอาบ บนหัวเทจากหัวลงล่าง นะครับ เอ่อ ให้อาบ น่าจะอาบ ออกนอกตัวบ้านนะครับ อย่าอาบในห้องน้ำ เวลาอาบน้ำมนต์หรืออะไร คนต้องรู้ว่าอาบนอกบ้านนะครับ ใครอยู่คอนโด ใครอยู่โรงแรมก็ให้อาบหน้าระเบียง นะครับ อย่าพยายามอาบใน ในห้องน้ำนะครับ มันจะไม่เหมาะ นะครับ เดี๋ยวของเสื่อมหมดนะครับ ผมก็แนะนำในบริบทที่แนะนำได้ นะครับ ก็อยากเตือนเตือนพี่ๆทุกคนที่ เอ่อ สะสมอยู่ก็บูชาแบบสายเทพแล้วกัน นะครับ ส่วนใครจะหัวเราะอะไรว่า เอ้ย มันต้องบูชาแบบนี้สิถึงจะแรง นะครับ เอ่อ มันอาจจะแรงครับ แต่มันอาจทำให้ชีวิตเราเนี่ยตกต่ำด้วย เพราะฉะนั้นเรา slow life ครับ แบบเทพดีกว่านะครับ ได้เทพคุ้มครองด้วย นะครับ อาจจะไม่ปวดป้ารุนแรงดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ชีวิตมันจะค่อยๆดีเป็นลำดับ นะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยฮะ นะครับ ใครคิดร้ายแก่เราเนี่ยนะครับ มักถูกสะท้อนกลับ นะครับ และแพ้ภัยตนเองทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง ประสบการณ์จริงจากผม นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ ถือว่า นำเรื่องราวมาฝากกัน แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ ผมเองก็อาจจะหายอีกแล้ว <laughs> ก็ไปทำงานนะครับ ใครก็ ทักทายหาผมได้นะครับ Facebook นะครับ วิกรมนมหาการนะครับ ข้อความทักมาได้ นะครับ มาคุยกันมาถาม มีข้อสงสัยหรือว่า เอ่อวิธีบูชาอะไรหรือมีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ผมฟังก็ได้นะ นะครับแต่ขอขอเรื่องที่จะเอ่อเช็คพระนะครับเช็คง่างว่าแท้ไหมปลอมไหมหรืออะไรนะครับก็ลองไปเช็คกับสายท่านอื่นที่อาจจะเชี่ยวชาญมากกว่าผมก็ได้นะครับแต่ว่า ในการเช็คควรเป็นพระของท่านเองนะครับไม่ควรไปก๊อปปี้ พระคนอื่นมาแล้วมาไล่ตามเช็คแบบนี้มันไม่เหมาะสม นะครับขอฝากตรงนี้นะฮะ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งและขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณครับที่ทักมาคุยนะครับบางคนก็คุยสนุกครับนะครับก็จากเครียดๆเรื่องงานก็ ก็ถือว่าได้ผ่อนคลายได้คุยกัน นะครับแล้วก็อีกหลายอีกหลายคนที่ โทรเฟซเข้ามานะครับผมเองก็อาจจะไม่สะดวกรับนะครับเพราะตอนนี้นะครับข้อความผมเนี่ยหลายคนมาก นะครับ เจ็ดแปด คนนะโทรโทรโทรเข้ามานะครับขอเป็นพิมพ์คุยก่อนแล้วกันนะครับนะฮะมันจะสะดวกกว่า นะครับแล้วส่วนถ้าสมมุติว่ามีเคสที่แบบ เอ่อไม่ไหวจริงๆหรืออยากคุยจริงๆตัวผมเองก็บอกก่อนว่า ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่ก็ พร้อมที่จะให้ความปรึกษาแล้วกัน นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ